อืม
แต่วันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ 1% แล้วมันขึ้นมาเป็น 4% ฉะนั้นเนี่ย
อืม
there is alternative แล้วนะ <laughs> มี alternative ที่น่าสนใจแล้วนะครับเราไม่ต้องไปเสี่ยงกับหุ้นก็ได้นะครับเราลงทุนพันธบัตรแค่2ปีเนี่ยได้ปีละ
<laughs>
4% กว่าๆนะครับ2 ปีก็เกือบ
อืม
9% เข้าไปแล้วนะครับก็หลายคนก็ ไม่รู้จะไปเสี่ยงกับหุ้นทำไม
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางทุกช่องทางของ InfoQuest News นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับนัตตี้และรายการ Wealth Me Please รายการที่เราตั้งใจส่งมอบความรู้ควบคู่การลงทุนผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญจากทุกตลาดมากมายหลากหลายอุตสาหกรรมค่ะ และแน่นอนค่ะอย่างที่ทุกท่านทราบค่ะ ท่ามกลางพายุเงินเฟ้อแล้วเฟดเองก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.75% เป็นรอบที่ 3 แล้ว แถมยังไม่มีทีท่าว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยลักษณะนี้จะมีจุดสิ้นสุดที่ใดนะคะ สถานการณ์เช่นนี้ค่ะ หลายคนเริ่มมองถึง product ทางการเงินที่มีความเสี่ยงต่ำ จำพวกตราสารหนี้อย่างหุ้นกู้หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลค่ะ แล้ววันนี้ค่ะนัตตี้จะพาทุกคนไปพูดคุยกับพี่ก้องค่ะ คุณคมศรประกอบผล หัวหน้าศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ทิสโก้เกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนในตราสารหนี้ อีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก้อง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อง ก่อนอื่นค่ะอยากขอให้พี่ก้องช่วยประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจช่วงนี้นิดนึงค่ะ ทั้งอัตราดอกเบี้ยเอ่ยภาวะเงินเฟ้อเอ่ยมันส่งผลต่อตลาดตราสารหนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่า ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย <coughs> ความจริงก็ไม่ใช่ทั้งตลาดตราสารหนี้นะครับพอ ธนาคารกลางเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ดึงสภาพคล่องออกเนี่ยเราก็เห็นสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยมันก็
อืม
มี value มีราคาลดลงหมดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ตลาดหุ้นนะตลาดอสังหาริมทรัพย์ทองคำนะครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งตราสารหนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์ไม่เสี่ยงก็ลงพร้อมกันหมดนะครับเพราะว่าคือถ้าเราจะอธิบายก็คือเหมือน
ค่ะ
พอธนาคารกลางเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนทางการเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
สินทรัพย์ทางการเงินทุกตัวเนี่ยเวลาที่เราคำนวณมูลค่าเนี่ยเราก็ต้องเหมือนคิดย้อนกลับมาด้วย discount rate ซึ่งเป็นตัว bond yield นะพอ bond yield มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรนะไม่ว่าจะความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำเนี่ย มันก็ทำให้ราคาที่เหมาะสมเนี่ยลดลงพร้อมๆกันทั้งหมดนะครับงั้นเนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่าบางที เงินเนี่ยมันต้อง move ระหว่าง หุ้นไปตราสารหนี้หรือตราสารหนี้กลับไปหุ้นนะครับ
อืม
เราก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยกับ สถานการณ์ที่ทุกอย่างมันลงพร้อมๆกันนะครับปกติเราก็จะคุ้นเคยว่าถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ยหุ้นอาจจะขึ้นตราสารหนี้อาจจะลงนะครับแล้วเราก็จะเข้าใจว่าเงินมันจะมูฟจากตราสารหนี้ไปเข้าหุ้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนปกตินะวันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการดึงเงินออกจากระบบนะครับทำให้เงินเนี่ยมันมีต้นทุนที่แพงขึ้นฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
มันเหมือนระดับน้ำที่มันลดลงทั้งหมดนะครับมันก็ทำให้ราคาสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยลดลงพร้อมๆกันนะครับมันก็เลยเป็นปรากฏการณ์อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีดอกเบี้ยขึ้น ตลาดหุ้นลง ตราสารหนี้ลงทองลงนะไม่ว่าจะสินทรัพย์อะไรก็ลงพร้อมกันทั้งหมดฉะนั้นก็เป็นช่วงที่น่าจะค่อนข้างยากลำบากสำหรับนักลงทุนนะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะพอเรามองดูเศรษฐกิจในช่วงนี้อะค่ะด้วยความที่ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากๆเลยจริงๆแล้วนะคะตัวตลาดตราสารหนี้เนี่ยมันมีเสถียรภาพมากขึ้นหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าคือเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ย
อืม
มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยก็เริ่มรับรู้มาเรื่อยๆทยอยรับรู้มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เฟดก็ส่งสัญญาณมาตลอดว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ย ไปถึงประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็
ค่ะ
จะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ สูงเนี่ยไปอีกกี่ปีล่วงหน้านะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขามองอัตราเงินเฟ้อจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือ สิ่งที่เฟดมองหรือสิ่งที่ตลาดมองสิ่งที่ทุกคนมองเนี่ยผิดคาดหมดนะครับ
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีใครคิดว่าปีนี้จะขึ้นดอกเบี้ยกันเลยนะครับพอเริ่มต้องขึ้นเนี่ยปีแล้วทุกคนก็ยังเฟดก็ยังพูดว่า เงินเฟ้อเนี่ยมัน transitory นะครับถ้าเป็นคำศัพท์ของเฟดก็คือเงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัจจัยชั่วคราวนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นจากการเปิดเศรษฐกิจหลังโควิดนะครับ
อืม
ทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นว่าเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับแต่พอมันผ่านมาสักพักมันไม่ผ่านไปสักทีเนี่ยทุกคนก็เลยต้องเริ่มเปลี่ยนมุมมองนะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะ
อืม
อยู่กับเรานานกว่าที่คาดนะครับ
อืม
ดอกเบี้ยก็ต้องขึ้นเร็วกว่าที่คาดต้องขึ้นสูงกว่าที่คาดนะครับ ก่อนหน้านี้เฟดอาจจะส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปถึงสัก 3% กลางๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนละนะครับขึ้นไปน่าจะเป็น 4% ปลายๆ นะครับ
อืม
แล้วก็การทำ QT นะครับการดึงสภาพคล่องออกนะครับก็ เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่งเพิ่มสปีดการดึงสภาพคล่องออกด้วยในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นช่วงตั้งแต่กันยาที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งก็คือเฟดเนี่ยเปลี่ยนมุมมองต่อดอกเบี้ยนะครับ
อืม อืม
ส่งสัญญาณว่าจะขึ้นไปสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีการเร่งการดึงสภาพคล่องออกนะครับมันก็เลยทำให้ ตลาดตราสารหนี้เนี่ยมันผันผวนนะครับ bond yield เนี่ยเด้งขึ้นมาแรงนะครับช่วงเดือนกว่าๆเนี่ยเราเห็น bond yield 10 ปีสหรัฐเนี่ยขึ้นมาแต่ 4% นะครับ
อืม
bond yield 2 ปีเนี่ยทะลุ 4 ขึ้นไปสักประมาณ 4.2 4.3 นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง จากตรงนี้ไปเนี่ยเราก็มองว่าด้วยเลเวลปัจจุบันนะครับของ bond yield สหรัฐเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะน่าสนใจละนะครับ
อืม
คือ ถ้าเรามอง ง่ายๆนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ย2-3 ปีก่อนเนี่ย bond yield 10 ปีสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ 1% นะครับลงทุน
ค่ะ
10 ปีเนี่ยได้แค่ปีละ 1% เราก็เลยได้ยินคำที่ติดหูนักลงทุนนะครับเราก็พูดว่าที่เขาเรียกว่า
อืม
TINA ใช่ไหมครับ there is no alternative เพราะว่าไปลง
อืม
bond 10 ปีเนี่ย ได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยมันก็บังคับให้ทุกคนเนี่ยต้องไปหาผลตอบแทนจากการลงทุนในสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงมากขึ้น
อืม
นะครับเราก็เลยเห็นราคาหุ้นก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับราคาทองคำราคาที่ดินราคาอสังหาริมทรัพย์นะครับทุกอย่างขึ้นหมดเพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำแต่วันนี้เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ 1% แล้วมันขึ้นมาเป็น 4% ฉะนั้นเนี่ย
อืม
there is alternative แล้วนะ <laughs> มี alternative ที่น่าสนใจแล้วนะครับเราไม่ต้องไปเสี่ยงกับหุ้นก็ได้นะครับเราลงทุนพันธบัตรแค่2ปีเนี่ยได้ปีละ
<laughs>
4% กว่าๆนะครับ2 ปีก็เกือบ
อืม
9% เข้าไปแล้วนะครับก็หลายคนก็ ไม่รู้จะไปเสี่ยงกับหุ้นทำไมนะครับในขณะที่ถ้าเราดูหุ้นเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงอีกมากมายมีอันโนนเรื่องสงครามที่เราไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่
อืม อืม
เรื่อง zero COVID เมืองจีนซึ่งมันก็กระทบกับเงินเฟ้อต่อไปด้วยนะครับ
อืม
เรื่องขาดแคลนก๊าซในยุโรปนะครับ ถ้าให้ list ความเสี่ยงเนี่ยชั่วโมงหนึ่งก็พูดไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพียบ
ใช่ครับเราก็เลยคิดว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยแล้ว bond yield มันได้4กว่าๆเนี่ยมันก็ดูน่าสนใจนะโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความเสี่ยงด้วยนะครับถ้าเป็น bond yield เนี่ยเป็นพันธบัตรรัฐบาลซึ่งก็ไม่ได้มีความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะคุ้มกว่าในการจะไปลงพันธบัตรรัฐบาลที่ได้ผลตอบแทน 4% แทนที่จะต้องไปลุ้นว่าตลาดหุ้นจะเป็นยังไงนะครับ
อืมค่ะพี่ก้องคะพี่ก้องช่วยแนะนำนิดนึงได้ไหมคะในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดสมมติว่านักลงทุนเขาจะจับจังหวะลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยคือช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะเลยไหมคะเราสามารถลงได้เลยไหมคะ
ครับผมคิดว่าสัญญาณเฟดส่งในปัจจุบันคือความจริง bond yield เนี่ย
ค่ะ
มันก็อยู่ที่มันเป็นการมองไปในอนาคตนะครับสมมุติเราพูดถึง bond yield 10 ปีก็คือพันธบัตรรัฐบาลที่อายุ10
อืม
ปีนะครับซื้อวันนี้เนี่ย พันธบัตรเนี่ยกว่าจะคืนเงินต้นเราอีก10 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิวของพันธบัตรเนี่ยมันก็คือการมองไปข้างหน้าอีก10 ปี
อืม
นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าก็เฟดเขายังบอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอยู่เลยปีหน้าจะขึ้นไป4กว่าๆจะไปแตะ 5% เนี่ย
อืม
ทำไมถึงจะมาแนะนำให้ซื้อพันธบัตรตอนนี้เพราะดอกเบี้ยมันยังขึ้นอยู่เลยนะครับแต่เราต้องอย่าลืมว่าพันธบัตรเนี่ยมันเป็นการมองไปในระยะข้างหน้าอีก10 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย นักลงทุนหรือตลาดที่เขาซื้อ bond กันตอนนี้เขาก็ต้องคาดการณ์ไปแล้วว่าอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยดอกเบี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
ปีหน้ามันอาจจะขึ้นไปถึง4กว่าๆ4ปลายๆ5ต้นๆนะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ย3 ปี4 ปีข้างหน้าเนี่ยดอกเบี้ยก็จะค่อยๆทยอยลดลงมากลับสู่ภาวะปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยในตัว bond yield 10 ปีเนี่ยมันสะท้อนภาพที่ยาวมากๆไปละนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย พอเราเริ่มเข้าใกล้ดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ย peak ของเฟดไปเรื่อยๆเนี่ย bond yield มันก็จะเริ่มลดลงนะเพราะว่าทุกคนก็จะมองข้ามไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ดอกเบี้ยในอนาคตอีก10ปีที่มันต่ำกว่าดอกเบี้ยปีหน้าเนี่ยมันก็จะเข้ามาในการคำนวณที่เฉลี่ยไปเรื่อยๆนะมันก็จะทำให้ bond yield ในปีหน้าเนี่ยเราคิดว่ามันจะเริ่ม peak เนี่ยปลายปีนี้ที่ประมาณ 4% นี่แหละนะครับแล้วก็ค่อยๆปีหน้าเนี่ยก็น่าจะค่อยๆทยอยลดลงตาม
อืม อืม
มุมมองของตลาดนะครับ
โอเคค่ะพี่ก้องคะไหนๆเราพูดกันถึงตัว bond yield หรือว่าตราสารหนี้พวกนี้แล้วนะคะจริงๆแล้วมันมีหลายแบบเลยทั้งตัว bond yield พันธบัตรรัฐบาลหรือว่าแม้แต่หุ้นกู้เองนะคะตรงนี้เนี่ยสำหรับนักลงทุนเขาจะมีหลักการเลือกยังไงคะหรือถ้าเกิดเขาจะลงทุนในกองทุนพวกตราสารหนี้เนี่ยมันจะต้องมีวิธีดูหรือว่าลงทุนในกองทุนประเภทไหนบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าคือตอนนี้ถ้าลงตราสารหนี้เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยง 2-3 อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือความเสี่ยงเรื่องinterest rate risk นะครับหรือว่าความเสี่ยงเรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งเมื่อกี้เราก็คุยกันไปเยอะแล้วว่าเราคิดว่าดอกเบี้ยเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้มันจะเป็นขาขึ้นยังขึ้นไม่สุดเนี่ยแต่ถ้าเป็น bond ระยะยาวเนี่ยเราคิดว่ามันสะท้อนไปค่อนข้างเยอะละนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเสี่ยงจากเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันน่าจะมีค่อนข้างจำกัดละนะครับ
อืม ค่ะ
อันที่2เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้ละนะครับซึ่งอันนี้ก็จะต้องพิจารณาถ้าเกิดเราไม่ได้ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลถ้าไปลงทุนในหุ้นกู้เอกชนพวกนี้เนี่ย
อืม
พวก credit risk หรือความเสี่ยงที่ บริษัทเขาจะไม่มีตังค์มาคืนเราเนี่ยก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับแล้วด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เศรษฐกิจมันมีความเสี่ยงเยอะเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็อาจจะต้องโฟกัสที่บริษัทที่ฐานะการเงินแข็งแกร่งหน่อยนะครับหรือว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าดีกว่านั้นก็ลงเป็นพันธบัตรรัฐบาลทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันจำกัดได้นะครับเราก็ยังแนะนำให้หลีกเลี่ยงพวก High Yield Bond Junk Bond หรือ
อืม
พวกหุ้นกู้ที่ ความเสี่ยงสูงๆนะครับเครดิต เรตติ้งต่ำๆพวกนี้เนี่ยเราคิดว่าอาจจะยังไม่เหมาะในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นถ้าเราไปลงทุนใน
ค่ะ
กองทุนหรือลงทุนซื้อหุ้นกู้หรือซื้อพันธบัตรที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ
อืม
มันก็จะมีความเสี่ยงของ ตัวอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันเราก็คิดว่าโอกาสเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ในต่างประเทศมากกว่านะครับเพราะว่า อย่างที่ทราบกันดีคือแบงก์ชาติเราเนี่ยยังเพิ่งเริ่มต้นการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพิ่งขึ้นมาแค่2ครั้งเท่านั้นเองในขณะที่ที่อื่นข้างนอกเนี่ยเขาขึ้นไปกันตั้งเยอะแล้วนะครับนั้นเนี่ยเราคิดว่าโอกาสเนี่ยมันจะอยู่นอกประเทศมากกว่าโดยเฉพาะในสหรัฐที่เราคุยกันมาว่า
อืม
bond yield เขา 4% กว่าๆแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราไปซื้อพันธบัตรสหรัฐเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่ามันจะมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะบาทเนี่ยอ่อนมากๆนะครับถ้าเราไปซื้อพันธบัตรสหรัฐในปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงว่า
อืม
ถ้าเกิดบาทมันกลับขึ้นมาแข็งเนี่ยเราก็อาจจะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนได้บ้างนะครับบางส่วน
อื ม
ก็อาจจะต้องมองว่าเป็นการลงทุนเพื่อจะกระจายความเสี่ยงแล้วก็ ถือสินทรัพย์ที่เป็นเงินสกุลอื่นไปด้วยนะครับก็อาจจะมองอย่างนั้นเป็นการ allocate สินทรัพย์ไปลงทุนในต่างประเทศแล้วก็ จะได้ทำให้ความผันผวนอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเราอาจจะต้องพิจารณาเป็นระยะยาวมากกว่าระยะสั้นนะครับ
อืมค่ะพี่ก้องคะก่อนจากกันวันนี้นัตตี้ขออีกหนึ่งคำถามค่ะนักลงทุนหลายคนค่ะเขามองว่าตราสารหนี้เนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะเสี่ยงขาดทุนได้ด้วยอยากให้พี่ก้องช่วยฝากนิดนึงถึงนักลงทุนที่กำลังมองอยู่ตลาดตราสารหนี้นี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าความเสี่ยงมันก็มีอยู่นะครับโดยเฉพาะช่วงเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวมากๆปีหน้ามันก็มีความเสี่ยงของ recession ของเศรษฐกิจถดถอยอยู่เนี่ยฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าความเสี่ยงที่ต้องระวังที่สุดในปัจจุบันเนี่ยก็คือความเสี่ยงเครดิตนะครับ หุ้นกู้ที่อาจจะมีออกมาในช่วงนี้แล้ว credit rating ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเราก็อาจจะ หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับถึงแม้เขาจะ หลอกล่อเราด้วยยิวที่มันสูงหน่อยเนี่ย ผมก็คิดว่าเรายอมได้รับยิวที่ต่ำลงหน่อยแล้วก็แลกกับความสบายใจน่าจะเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่านะครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะคะที่มาช่วยแชร์ข้อมูลการลงทุนในตราสารหนี้ให้พวกเราได้ฟังกันค่ะขอบคุณพี่ก้องนะคะ
ครับขอบคุณครับ
และแน่นอนค่ะนักลงทุนพอรู้อย่างนี้แล้วนะคะก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมเลือกลงทุนตามความเหมาะสมกับตนเองได้เลยค่ะและ EP หน้าค่ะ Wealth Me Please จะพาทุกคนไปเจาะลึกกับเทรนด์การลงทุนในเรื่องใดอย่าลืมติดตามกันนะคะในวันนี้ค่ะทั้งนัตตี้และพี่ก้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ